เราก็เอาน้ำสรงพระนะคะ น้ำสรงพระน้ำเด้อนี่ น้ำสรงพระน้ำเด้อค่ะเพื่อนๆน้ำสรงพระ อ่ะน้ำสรงพระ สรงพระธาตุด้วยนี่
ไปกวน ก็ลุงก็นะ
ไม่กวนเด้อเนาะโอ้ยยาย
มันใจกวนเนี้ยมันเดิน
ยายระวังกล้องก่อนยาย
เดี๋ยวต้องได้ไป
เจ้า
สรงน้ำพระ
ไอ้ตานขันเข้าในวิหารปุ๊กะยะ
เดี๋ยวเราไปนี่ก่อน
ไม่มีเจ้าป่ะ
ตานี่ป่ะ
เราไปนี่ก่อนเราไปสรงน้ำนี่ก่อนพระธาตุก่อน
เจ้า เดี๋ยวเปิ้นจาน ดำหัวทุเจ้าก่อน
นี่เห็นบ่วัดมาทำบุญ
ดำหัวทุเจ้าแล้วก็คือแล้วแล้วป่ะ
โอ้เขาดำน้ำพระด้วยโอ้ดีจังเลย
ใจเย็นๆ
ไปส่งนี่ก่อนส่งน้ำนี่ก่อนไป ถอดรองเท้าฮะ
สุภาพสตรีห้ามเข้า
อ้าวคือว่ายังซัน
ว่าต้องรอบมันก็นี่ก็ไปเขียนอยู่นี่เห็นแล้วเนี่ย
มา โอ้ยเดี๋ยวค่อยนั่นก่อนเด้อ ค่อยลดอย่างนี้แหละมาเอาใส่น้ำให้มือหน่อยดิใส่น้ำให้มือหน่อย เอาพอ ไปโอเค เดี๋ยวที่นี่เขาก็จะส่งน้ำพระกันอีกเด้อทีเนี่ย เดี๋ยวเขามาเบิ่งดู เบิ้นจะส่งน้ำพระกันอีกแม่นบ่โอ้ดีจังเลย ดีเอาน้ำไว้มั่งได้ล่ะเดี๋ยวใช้หมดได้ล่ะ ดีจังเลย มาได้จังหวะพอดีเลยเรา นะคะ นี่ก็ส่งน้ำพระพร้อม ตอนนี้ไปไหว้พระก่อนเด้อ
โลหนึ่งสองหนึ่งสอง
คนหนึ่งก็เดินสงอยู่ผู้เดียวนะ เขาไม่เข้าไป <laughs> เขาไม่เข้าไปนะคะ
สำหรับตู้เตรียมมาไว้ ข้างๆศาลา เพื่อจะ
เอาข้าวไปนู่นก่อนเดี๋ยวก็มาส่งน้ำพระ
พระอาจารย์เพิ่น เขาดำหัวอาจารย์ก่อนนะครับ
ไป
ก็เดียวก็อาจารย์เพิ่นนะ
โอ้
ตอนกันเข้า
พระขึ้นหมดเนี่ยมั้ง
คืนดำหัวคืน
แล้วเนี่ยเป็นนิมนต์ลงมา
ไป
คนชราเนี่ยอยู่ที่ซึ่งมันออกมาหมดเลยนะครับ
คนหลายอยู่
คนเฒ่าที่อยู่ซึ่งบอกนะครับออกมาหมดทุกคนเลย
วันนี้วันที่ 14 นะคะเมษายนนะคะ
ที่มีการมาจืดที่อยู่กับไว้
เขามาทำบุญกัน
นะครับ อันนี้เขาดำหัวอาจารย์ก่อนก็เดียวดำหัวคนชราที่ แยกการแยกงาน
ตรงนู้นน่ะ
บนวัดนี้นะครับทุกคนเลยเนี่ย นะครับออกมาทุกคนเลย
เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อ
โอ้เดี๋ยวรอก่อนเด้อ รอก่อนรอก่อนมาฝ่ายมันบ่มีเวลาจะ
เขาส่งน้ำพระบ่ เขาจะส่งน้ำมันบ่ ว่ามันจะส่งน้ำมันบ่ ส่งก่อนส่งก่อนเขาว่าส่งก่อน เขาว่าส่งน้ำก่อนตัว มันว่ารอก่อนมันว่า เออเขาจะส่งน้ำพระกันอยู่ เออ เอาวางไว้นั่นก่อนเอาซอง ทีละเก็บซองก่อนเก็บซองก่อน เออเอาเขาวางไว้นั่นมาส่งน้ำพระก่อนเอาน้ำมาด้วยเด้อ เอาน้ำมานำ เอาน้ำมานำ เอาน้ำมานำ
น้ำโพนี่ก็ได้
น้ำส่งน้ำพระ
โป้ใส่น้ำ โป้ใส่น้ำสามแกน
โอ้เขามีน้ำอยู่ น้ำส่งน้ำพระ โอ้เขามีน้ำให้อยู่ ส่งน้ำพระพอดีเลยโอ้ดีจังเลยนี่ ส่งน้ำพระ พระธาตุเห็นว่าเพื่อนๆพระธาตุนะคะมาเขาส่งน้ำพระพอดีเลย เอาก็ส่งน้ำพระ มาส่ง พระที่องค์มุ สวยสวย เดี๋ยวค่อยจะไปไหว้พระข้างบนก่อน ไหว้พระข้างบนก่อน ไหว้พระนี่บน ไหว้พระข้างบนก่อนค่ะ นะพระสวยงาม ไหว้ก่อนโอ้ยห่อนจังเลยเย็นฉ่ำเลย เดี๋ยวไหว้พระก่อน นะคะ มาไหว้พระไหว้เจ้าก่อนดู เออไหว้พระก่อน บอกให้เอาน้ำมาก็บอกมา
น้ำไหนอ่ะ
น้ำสมปล่อย
ไม่รู้
เออ
ส่งน้ำก็
ก็มาส่งอันนี้ตัวเห็นก็มาสาดจุดๆ ดีเนาะวันนี้มาเป๊ะเลยเนาะมาตรงเลยเนาะ มาตรงกับเขาเลยเนี่ย ดีมากเลยเนี่ยวันเนี้ย ว่าพายมาเสร็จตั้งแต่เลย อยากเข้าห้องน้ำได้เพิ่นน่ะ เข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวเวลานี้จะขึ้นไปทั้งพุ่นอีก มานอยู่เลยเนาะเป็นมานอยู่เลย
ไปดิ
เอาถือให้หน่อย ถือเอาบ่ถือเองดีกว่า บ่คือดอกเบิ่งแล้ว
ก็ สองน้ำพระธาตุที่ไหน
โอเคเด้อค่ะเพื่อนๆเอาสำนีก่อนเด้อ